โอ้ยคูณ6 1,050 บาทนะคะเพื่อนๆมาอีกคูณ7 2,800อุ้ยมีตัวแพงไหมเอ้ยคิวมาคูณ8บวกมาอีก800นะคะทุกคน โอ้โหดอกนี้ต้องยอมแล้วแหละนะคะ 4,500นะทุกคนมาอีกคูณ10 3,250 บาทนะคะ โอ้โหแตกรวมมากนะวันนี้วานอนนะคะเอาเรื่องจริงๆนะเพื่อนนะ 12,400 บาทนะคะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะเราก็อยู่กันที่ตำนานวานรนะคะอีกแล้วนะคะทุกคนนะเมื่อวานเราก็เพิ่งเล่นไปวันนี้ก็มาเล่นอีกสักรอบก็แล้วกันนะคะทุนที่ 3,000 บาทนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะทุน 3,000 บาทนะคะนะก่อนอื่นเลยนะคะฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจช่องเราด้วยนะคะนะถ้าดูรีวิวจบแล้วนะคะเกิดอยากลองเล่นหรืออะไรยังไงนะคะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยเนาะมาขอหมุน auto เหมือนเดิมนะคะพันรอบ bet 100ไปเลยนะคะเพื่อนๆนะ มาดูกันว่าวันนี้นะจะได้กำไรกันหรือเปล่านะทุกคนนะ bet 100 บาทไปเลยนะคะไปให้สุดเหมือนเมื่อวานนั่นแหละนะคะเพื่อนๆ เอาวายมา200โอ้โหเปิดเทอร์โบด้วยนะทุกคน มาเร็วไปเร็วนะคะวันนี้ได้กำไรปุ๊บก็คือเลิกเล่นเลยนะคะเพื่อนๆ กลิบโอ้โหมาสักหน่อยเถอะเหลืออยู่ 1,600 นะโอ้ยสวยดอกนี้มาดิคะ600 บาทนะคะเพื่อนๆ หมดหรือยัง เอาสวยดี875 บาทนะคะทุกคนตัวเอมาอีก215 บาท มาอย่างนั้นแหละมาอีก300ทุกคน เอมาอีก100เข้ารัวๆเลยจ้าเงินรางวัลก้อนโตมานะคะ2,135 บาทนะเพื่อนๆ ไปจ้าทุนกลับมาแล้วนะคะเมื่อกี้เหลืออยู่ 1,600 คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะทุกคน ไปกันยาวๆนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย คิวมา450บาท เอ้ยมาอีก130เพื่อนๆว่าไงสวยสวย เพ่งไป 1,000 บาทนะคะ โอ้โหดอกนี้730บาท อ้าวไหลกันอุ้ยทำไมวันนี้มันเข้าดีจังเลยทุกคนโอ้โหมาอีก290บาท มาอีก500เอาดีเอาดีเนี่ยฮะเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้ว 3,275 บาทนะเพื่อนๆ กำไรมา 2,000 กว่าแล้วนะคะทุกคน ไปวันนี้วานอนมาว่ะวานอนเอาเรื่องว่ะเพื่อนๆ โอ้ย ไป อุ้ย scatter 2ตัว พลาดพลาดพลาด เอ้ยมายืดยาวยืดยาว150บาท สวยมาอีก300ทุกคน ยืดไปอีกโอ้โหดอกนี้มา800โอ้ เอาดิ350บาทเอาดิเอาดิ โอ้โห 1,615 บาทเลยนะคะ เอาล่ะอุ้ย scatter มา2อีกแล้วทุกคน โหยเข้าเรื่อยๆเลยนะคะวานอนวันนี้เข้าเรื่อยๆจริงๆนะคะทุกคน เอ้ย เอ้ยมา150บาท โอ้โห หมดคำจะพูดนะคะทุกคนนะคือเข้าดีวันนี้ทำไมมันเข้าดีแปลกๆ โอ้โหให้ภาพมันเล่ากันแล้วกันนะคะว่าตอนนี้มันแตกรัวกันขนาดไหนนะคะทุกคน ดอกตะกี้นะคะ740บาทอุ้ย scatter เข้านะคะเพื่อนอ้าว scatter เข้า bet ละ100อ่ะทุกคนขอให้แตกเถอะนะถ้าแตกนี่ได้กำไรปุ๊บเลิกเล่นเลยนะคะทุกคนนะ โอ้ยมา3อันเลยโอ้โห ดอกบัวมา300โอ้โหทุกคน สวย คูณไป200เอาดิเอาดิคูณ3แล้ว เออหือคูณไป300บาท คูณ4มาอีก600เพื่อน เอาดิให้ไม่ได้ให้มันรู้ไปวันนี้นะคะ900บวก900เมื่อกี้บวก900อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ้าวไม่ได้เนี่ยค่ะทุกคน ยืดไปอีกมาอีกดิคูณ5ไปดอกนี้225บาท โอ้โห คูณ6 1,050 บาทนะคะเพื่อนๆมาอีกคูณ7 2,800อุ้ยมีตัวแพงไหมเอ้ยคิวมาคูณ8บวกมาอีก800นะคะทุกคน โอ้โหดอกนี้ต้องยอมแล้วแหละนะคะ 4,500 นะคะทุกคนมาอีกคูณ10 3,250 บาทนะคะ โอ้โหแตกรัวมากนะวันนี้วานอนนะคะเอาเรื่องจริงๆนะเพื่อนนะ 12,400 บาทนะคะทุกคน โอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียวนะคะมาดอกสุดท้าย โอ้โหโอเคมา เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะได้มา 14,000 เท่าไหร่เมื่อกี้มองไม่ทันนะคะทุกคนโอ้โหเอามาอีกแล้วโอ้โหตัวคิวเรียงสวยชิบหายเมื่อกี้นะคะทุกคนตอนนี้มีอยู่ 20,800 นะคะเพื่อนๆเราก็ต้องเลิกเล่นนะคะอย่างที่บอกไว้ว่าถ้าได้กำไรนี่จะเลิกเล่นเลยนะคะทุกคนนะเอาทุนมา 3,000 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆตอนนี้มีอยู่ 20,000 นะถ้าอยากมาลองเล่นลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวไปถอนเงินก่อนเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย